กระเป๋า ทุกอย่างเป็น one way นะคะ ไม่สามารถออกไปแล้วคุยกับเพื่อนได้นะ ออกจากห้องสอบเชิญกลับบ้านเลยนะคะ ออกไปนั่งรอในห้องพักผ่อนรอเนาะ เสร็จแล้ว เป็นช่วงที่ระทึกใจมันก็จะมีกริ่งตอน แปด นาที แล้วก็กริ่งยาวตอน สิบ นาที หมดเวลาเนาะ มีสองกริ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็จะตื่นเต้นพอควร เพราะเราจะไปนั่งรออยู่หน้าห้อง เราเขาจะเรียกไปทีละกลุ่ม แล้วไปนั่งค่อยๆทยอยให้เราไปนั่งสี่ เริ่มจากนั่งเป็นกลุ่ม แล้วก็แยกไปตามห้องสี่คน แล้วค่อยๆไปนั่งหน้าห้องสอบเป็นคน แล้วก็พอได้ยินเสียงกริ๊งยาวเพื่อนเดินออกมาจากห้องเราก็จะต้องเดินเข้าไปเลยเนาะ ก็จะมีพี่เขาเดินบอกอยู่นะคะ อันดับแรกพอไปถึง ไม่ต้องแบบว่าสวัสดีเยอะแยะ นั่งลงเราก็สวัสดีค่ะ แล้วก็เอายื่นบัตรประชาชนให้พี่ ให้ ให้คนคุมสอบเนาะ เขาจะเขียนชื่อบนคะแนน เอ้ย ชื่อ ชื่อใน อ่า ใบที่จะให้คะแนนเรานะคะ แล้วเราก็บอกลำดับ จำลำดับสอบตัวเองให้ได้นะคะ อย่าไปตื่นเต้นนะ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ย ข้อสอบนะคะ เขาจะบอกว่าให้ทำข้อไหนก่อนก็ได้เนาะ เวลาทำ เขาก็จะบอกว่าข้อมีอยู่สองข้อนะ แต่โจทย์ยาวประมาณครึ่ง เอ สี่ นะคะ เวลาทำข้อสอบ ปกติแล้วถ้าตื่นเต้นเราจะอ่านไม่เข้าใจ เราจะอ่านเข้าใจ คำถามจะอยู่บรรทัดสุดท้ายของโจทย์ ไปอ่านคำถามก่อนก็ได้ว่าเขาถามอะไร แล้วใช้มือไล่สายตา ใช้มือค่อยๆไล่ตามบรรทัดเลย หรือว่าถ้าใครจะอ่านโจทย์ก่อนก็ไม่ว่ากัน แต่ไม่ ไม่น่าจะเข้าใจ อ่านไปก่อน อ่ะ อ่านรอบแรก เออ ตื่นเต้นยังควบคุมสติไม่ได้ มาอ่านข้อ ข้อสองอยู่ขวามือ ยังไม่ได้ ค่อยๆอ่านตั้งสติ แล้วก็ ส่วนมากเขาจะ เขาจะถามทฤษฎีด้วย แล้วก็การแก้ไข แล้วก็เหมือน attitude เราว่าเรา เราเป็นพยาบาลแล้วเราจะทำยังไงนะคะ ไล่มือไปเลยนะ แต่อย่าเอาปากกาขึ้นมาเขียนข้อสอบนะคะ ไล่ตั้งแต่ชายไทยอายุ สี่สิบห้า ปีมาด้วยน้ำท่วมปอดหรือว่า มี บี พี เท่านี้ระหว่างฟอกเลือดนะคะ มีฟอสสูงอ่ะ ฟอสสูงแล้วนะ แคลเซียมก็สูงแสดงว่าคิดในใจแล้วกินยาไม่ได้ ไม่มีประสิทธิภาพแน่เลย อาฉี่มี สี่ร้อย มิลลิลิตร นะ อ่ะ ไม่อยากมาฟอกเลือดใช่ไหม หมอจะให้ฟอกเพิ่ม แต่ไม่อยากมา คุณจะแนะนำคนไข้ยังไง เราก็ต้องนึกก่อน อ่ะ ดูอายุ ดูอายุก่อน เอ๊ะ อายุน่าจะทำ เค ที ได้นะ พี ดี ได้หรือเปล่าวะ บางที คิดคิดคิดไป อ่ะ จากฟอกสองครั้ง คนไข้บ้านอยู่ไกลอ่ะ ถ้าเราไม่นี่ ถ้าเราเป็นพยาบาลเราอยากจะ ให้คนไข้แบบฟอกได้ประสิทธิภาพดึงน้ำออกดีๆอาจจะเพิ่มจากสี่เป็นห้าชั่วโมงก็ได้แบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าสิบแค่สิบนาทีเท่านั้นนะข้อสอบมีสองข้อบางคนไปติดอยู่ข้อแรกจนข้อสองไม่ทัน บางทีข้อสองอาจจะทำได้แหละแต่ว่าพอเราไปติดอยู่ข้อใดข้อหนึ่งนาน มันจะแบบ ลนๆแล้วเราไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานเท่าไหร่จนมีเสียงกริ้ง รอบแรกนั่นคือผ่านไปแล้วแปดนาทีนะคะ จะเหลืออีกแค่สองนาทีที่คุณจะต้องตอบนะ อ่ะมาดูตัวอย่างกันตึ้ง สมมติว่า ออกเรื่องสิทธิ์ เพราะว่าเรื่องสิทธิ์มันอาจจะ stable แล้วตอนนี้สิทธิ์บัตรทองเนาะสิทธิ์บัตรทอง อ่ะ คนไข้อายุ สี่สิบห้า ปี diag เป็น อี เอส อาร์ ดี สิทธิประกันสังคมถ้วนหน้าแลบตามนี้นะ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า หก เนาะ ห้าจุดหนึ่ง เราก็คิดว่า อ่ะเกณฑ์สปสช.มันมีอะไรบ้างคิดในในหัวแล้วพอตั้งคำตั้งขึ้นมาเกณฑ์ที่จะเข้าสิทธิประกันสังเอ้ยประกันสุขภาพสปสช.มีอะไรบ้างนะ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า หก เออเข้าได้อันนี้เข้าได้นะ บี ยู เอ็น ห้าสิบ ปัสสาวะ สองร้อย มิลลิลิตร per day นะเบื่ออาหารวันนี้มาพบแพทย์อย่างเงี้ย ท่านจะให้การแนะนำคนไข้ทำ อาร์ อาร์ ที ยังไงเกณฑ์ในการทำ เอช ดี ของคนไข้ เข้าเกณฑ์หรือไม่แบบนี้เราก็ต้องดูโจทย์แล้วเขาอยากจะให้เราแนะนำเรื่อง อาร์ อาร์ ที อาสิทธิ์สุข อ่าสปสช.ให้ทำอะไรได้บ้างหนึ่ง hemo ค่ะ พี ดี ค่ะ เค ที ค่ะคนไข้อายุยังน้อยสามารถ เค ที ได้อะไรเงี้ยเราก็คิดไปอ่าแนะนำเรื่องสิทธิ์นะอ่าคนไข้สามารถทำ hemo ได้แล้วก็เบิกเบิกเท่าไหร่บางทีอาจจะแบบ เกณฑ์เนาะเกณฑ์ในการเบิกเราจะแนะนำคนไข้เราก็พูดแนะนำไปเลยค่ะเราจะถ้าเราจะให้ใช้อย่างเงี้ยมันสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะเราก็ให้คนไข้เนาะ holistic care ต้องมาแล้ว เออบางทีอาจจะแบบอย่าลืมนะเวลาที่เปลี่ยนสิทธิ์ไปไม่ว่าจะเปลี่ยน เริ่มทำหรือว่าอะไรนะคะต้องมี consent form ทุก ทุกขั้นตอนนะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจาก พี ดี ไปเป็น hemo จาก hemo ไปเป็น พี ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าลืมให้เซ็น consent form นะ decision making เราต้องให้คนไข้เลือกด้วยตัวเองเวลาเวลาตอบนะ แต่บางทีถ้าถ้าเราถ้าเราตอบถูกอาจารย์ก็จะขีดติ๊ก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 เลยบางทีอาจจะแบบ อาจารย์บางท่านอาจจะไกด์ให้เราเนาะอ่ะ อ่ะเราอาจจะ decision making นะคะให้คนไข้นะได้เลือกเราบอกไปแล้วว่ามี hemo เค ที พี ดี นะคะคนไข้เข้าเกณฑ์ที่จะทำ hemo ได้ไหมก็คือ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่าหกสามารถเข้าได้ค่ะ แล้วก็แนะนำเราจะแนะนำคนไข้ในการดูแลตนเองยังไงเวลามาฟอกเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือประมาณนี้เวลาที่เราจะคิดดูอายุก่อนดูติดดูเขาคำถามถ้าเราอ่านโจทย์ไม่เข้าใจมาดูก่อนว่าข้างล่างเขาถามเออจะจะแนะนำยังไงนะหรือว่าแบบเข้าเกณฑ์ไหมเราก็ไปดูแลอีกทีนึงนะคะ อ่ามาดูข้อสองอันนี้ก็คือปีที่แล้วเนาะ อันนี้คือปีที่แล้วนะคะอ่าเขาเรื่อง palliative ออกไปแล้วนะ Oral นะคะ แต่ อ่าข้ออัตนัยยังไม่ออกนะ บางทีอาจจะสลับกันก็ได้นะ อันนี้คือข้อสอบ oral ปีที่แล้วนะคะ ผู้ป่วยหญิงไทยอายุ แปดสิบ ปี diag เป็น ดี เอ็ม ดี แอล พี เอช ที นอนติดเตียงช่วยเหลือตนเองไม่ได้เลย ฟอกเลือดอยู่ สาม ครั้ง per week มีปัญหาความดันต่ำตลอดเลยเวลาฟอกเลือด อันนี้ อันนี้จำ จำข้อสอบคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ ท่านจะให้การแนะนำคน ญาติในการดูแลยังไง และเกณฑ์ palliative มีอะไรบ้าง คนไข้เข้าเกณฑ์หรือเปล่า เราก็ดูอายุและคนไข้ แปดสิบ ปีนะคะ เป็น D ดี เอ็ม ดี แอล พี อ่ะ เราจะแนะนำให้คนไข้ palliative ค่ะ แนะนำญาติให้ร่วมตัดสินใจกับแพทย์เจ้าของไข้ เราจะไม่แนะนำเลยว่าคนไข้ควรจะ palliative นะ ไม่ ไม่ เราจะไม่แนะนำญาติแบบนั้นนะคะ เราก็จะบอกว่าให้ญาติไปปรึกษาแพทย์ผู้ที่ดูแลเนาะ แพทย์ผู้ที่ดูแลเพื่อให้แพทย์อะดูว่าเข้าเกณฑ์หรือเปล่า และให้ญาติตัดสินใจ และให้อ่าเซ็น consent form ถ้าอยากจะเปลี่ยนจากตัว hemo ไปเป็น palliative แล้วเราก็ต้องบอกเกณฑ์ palliative ด้วยว่าอ่าเกณฑ์ในการ palliative นะคะ อายุคนไข้มากกว่า แปดสิบ ปี มีโรคประจำตัวมากกว่าเท่าไหร่อ่า Charlson score หรือว่าตัวในกี่คะแนนอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าคนไข้เข้าเกณฑ์ค่ะ และต้องดูแลแบบองค์รวม ดูกายจิตสังคมอารมณ์วิญญาณด้วยว่าคนไข้แบบว่าไม่สามารถเซ็น consent form ได้ เราก็ต้องให้ญาติช่วยตัดสินใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ที่ในที่ที่แอดมินตอบไปนะ ประมาณนี้นะคะ ที่ไปพี่เขาก็ถามว่า แล้วคนไข้เข้าเกณฑ์ไหม ก็บอกว่าเข้าเกณฑ์ค่ะ เพราะว่าอายุ แปดสิบ ปีหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็เราต้องทราบเกณฑ์นะคะ อันนี้คือแบบว่าตอบแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆคือ สิบ นาทีแล้วนะคะ อันนี้ก็แชร์เรื่องการสอบ oral เราต้องมีสติอ่านข้อสอบให้ชัดเจนว่าเขาถามอะไร ถ้าเราอ้อมนอกโลกแล้วเราไม่กลับมาสักทีเขาก็จะแบบไม่รู้จะให้คะแนนอะไร สมมุติว่าถ้าการการเก็บน้ำส่งตรวจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เก็บน้ำ อาร์ โอ หรือว่าในการบำรุงรักษาระบบน้ำอย่างเงี้ย เราทำอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ตัวเนี่ย ถ้าเราพูดไปข้อโน่นน้ำลงน้ำดิบ เราเข้าเลยว่าในการดูแลเนี้ย เราก็บอกเกณฑ์ไปเลยว่ามีการเก็บน้ำส่งตรวจนะคะอบระบบทุกเท่าไหร่ อบระบบจากก่อน หก เดือนเป็น สาม เดือน แล้วก็มีการตรวจ endotoxin ทุก สาม เดือน มีการวัดแบคทีเรียทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย เรา เราพูดแบบ เราถ้าบางทีบางคนช็อตไมค์ ตั้งสติหายใจเข้าก่อนแล้วค่อย ค่อยๆแบบนึกนะนะคะไม่ไม่ใช่ว่าแบบบางทีแบบสติเราไม่อยู่แล้วเรากลับมาไม่ได้เนี้ยเรา ก็จะเลยเนาะ อันนี้นะคะพยายามตั้งคำถามกับตัวเองแล้วตัวเองตอบได้ไหมในสิ่งที่ตัวเองตั้งคำถามขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ของ พี อี ดับเบิลยู นะคะว่า แบบไหนที่คนไข้สมมติถ้าเขาถามเรื่องอ่ะ คนไข้ malnutrition อย่างเงี้ยให้แลบมาอัลบูมินน้อยกว่า สามจุดห้า มานานมากกว่า หก เดือนแล้ว แล้วก็ตัว mid circumference circumference คนไข้น้อยกว่า P เท่าไหร่หรือว่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า อ่ะเข้าเกณฑ์ไหมเขาก็จะถามเรื่องเกณฑ์เนี่ย อ่ะเราก็เข้าเกณฑ์ พี อี ดับเบิลยู เลยว่ามันมีอะไรบ้างตรวจแลบนะคอเลสเตอรอลน้อยกว่าเท่าไหร่อัลบูมินน้อยกว่า สามจุดแปด นานเท่าไหร่ในแบบนี้อ่ะเราดูอ่ะเกณฑ์ของมวลกล้ามเนื้อหรือว่าวัดแขนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเท่าไหร่อันนี้ก็เราก็ต้องรู้เกณฑ์เนาะเออคนไข้เข้านะเราเราจะแนะนำเรื่องอันนี้ยังไงนะถ้าคนไข้เบื่ออาหารอย่างนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ ยังไม่จบเท่านั้นนะคะ ทำเวลาได้ดีเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง ต่อมา อ่ะอันนี้ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของสไลด์ที่เตรียมมา หัวข้อที่สี่ที่จะพูดวันนี้นะคะ แอบหัวข้อในการออกสอบ ปรนัยแล้วก็อัศนัยเนาะ มีใครที่ยังไม่มีหน้านี้ไหมคะ หัวข้อที่จะออกสอบ ข้อปรนัยเนาะหัวข้อทั้งหมดเลยเขาจะถามอะไรบ้างเนาะ Renal System นะคะออกประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อเขาก็จะถามเกี่ยวกับฟังก์ชันการทำงานไต ว่า ตรงไหนดูดน้ำกลับเยอะที่สุดหรือปัสสาวะเข้มข้นมากที่สุด ออกเท่าที่อ่าน ข้อสอบมา ก็มีประมาณ ถามอยู่ประมาณเท่านี้แหละค่ะหนึ่งถึงสองข้อเขาก็จะเหมือนอ่ะประเภทข้อสอบ recall คุณจำได้ไหม อ่ะ acute อย่างเช่น เอ เค ไอ อย่างเงี้ย mechanism patho ส่วนมากถ้าเป็น เอ เค ไอ หรือว่าอะไรเงี้ยข้อสอบจะออกเป็น lab มาให้ ส่วนมากภาวะของ เอ เค ไอ ที่เกิดขึ้นส่วนมากคนไข้จะเป็น med acido นะคะ volume overload หรือว่า hyperkalemia เราก็ต้อง เวลาอ่านโจทย์วงกลม อันไหนที่ผิดปกติมากที่สุดนะคะ เราวงกลมไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาดูคำถามว่าเขาต้องการอะไร เราดูว่าคนไข้ถ้าเป็น เอ เค ไอ เหมือนที่อาจารย์ย้ำเลยค่ะ เอ เค ไอ เราอยากจะให้คนไข้ฟื้นเป็นปกติ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องทำฮีโมก่อนก็ได้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเลย เราหาสาเหตุก่อนขาดน้ำให้น้ำ น้ำเกินให้ Lasix เนาะ มัน มันมีอยู่ไม่ ไม่ ไม่กี่อย่าง อ่ะ K สูงให้ Kalimate ไม่งั้น อ่ะ ให้ตัว อ่ะ med acido อ่า bicarb น้อยกว่า ยี่สิบสอง หรือว่าโจทย์ให้มาเป็น ยี่สิบ เราแก้ med acido ได้หรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคนไข้มีโอกาสที่ไตฟื้นเมื่อไหร่ที่เราทำ hemo ไป ไตมันจะขี้เกียจ ฉันมีแบบเครื่องช่วยทำฟอกของเสียออกเนี่ย ไตขี้เกียจ ไตไม่ผลิตฉี่ ไตไม่ขับของเสีย เมื่อนั้นคนไข้อาจจะ turn to เป็น chronic ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้น เอ เค ไอ นะคะ เวลาที่มันจะไอ้นี่เนาะ เราดูแลก่อนว่าคนไข้แบบ เออโจทย์ให้มาเป็นคนไข้ที่ไม่เคยมีประวัติ หรือว่าเป็นแค่ ซี เค ดี เฉยๆอย่างเงี้ย ไม่ ยังไม่ได้ on hemo เราก็ดูก่อนว่า คนไข้เป็นอะไรมา volume เยอะไหม ให้ Lasix ได้ไหม choice แรกที่เราจะให้ก็คือ Lasix อย่างเงี้ยนะคะ ดีที่สุดอะไรเงี้ย หรือว่า แอร์โรค เขาอาจจะให้โรค โรคอย่างเช่น อ่า pre-renal ส่วนมาก pre-renal มันจะเกิดจากพวกยา พวกอุบัติเหตุ หรือว่าอะไรที่ยังไม่ถึงตัวไต แต่เมื่อไหร่ที่เราอ่าแก้ไขสาเหตุของ pre-renal ไม่ได้ มันจะกลายมาเป็น renal เกิดไตมันจะทำงานผิดปกติทันทีนะคะ แต่ถ้าเป็น post renal เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีเป็นพวก tumor หรือว่าเป็นพวก stone หรือว่าเป็นอะไรที่มันอุดตันหลังจากไตไปแล้ว ส่วนมากเขาจะถามเรื่องตัวไตมากกว่า ไม่งั้นก็ตัว pre-renal pre-renal สาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นอาจจะให้ตัวยามา ยาฆ่าเชื้อ หรือว่ายาเคมีบำบัด หรือว่าอะไรมาเงี้ย แล้วคนไข้ใน choice ถามว่าคนไข้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสอบของปีที่แล้วก็ออกประมาณนี้เนาะ เท่าที่อ่านย้อนหลังมาก็ประมาณประมาณนี้ค่ะ เราต้อง detect ให้ได้ว่าเขาหมายถึงอะไร บางทีอาจจะเป็นชื่อยาแปลกๆที่เราแบบไม่รู้จัก หรือว่าเป็นเคมีบำบัดอย่างเงี้ย มันทำให้เกิดเป็น เอ ที เอ็น เอ ไอ เอ็น หรือว่าเกิดเป็น อ่า ถ้าเป็น glomerulonephritis หรือว่าอะไรเงี้ย เรา อ่า อะไรที่เกิดกับ glomerulus มันต้องบวมอะไรเงี้ย เราก็ดูว่า เอ้ย ประวัติคนไข้มาบวมหรือเปล่านะอะไรเงี้ย เราก็ไปดูนะคะ หรือว่าถ้าถามเรื่องยาแตนต่อต่อยอะไรเงี้ย เราก็ไปดูว่า เอ๊ะ มันเกิด pre-renal ส่วนไหนนะอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเป็น chronic kidney disease ถ้าเป็น chronic kidney disease นะคะ ส่วนมากเขาจะถาม เขาจะถามประมาณ การตรวจ นะติดตามคนไข้ด้วย ตรวจคนไข้แบบ อ่า คนไข้ ซี เค ดี stage สอง stage สาม วันนี้มาด้วยโปรตีนหนึ่งบวกสองบวก หรือว่ามี red blood cell ปนมาอย่างเงี้ย เราจะนัดคนไข้มาแล้วตรวจอะไรเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ ขอโทษนะคะ แล้วก็อ่าเรา prevention คนไข้ยังไงเนาะ อันนี้เขาก็จะแบบ อ่าประเภทข้อสอบเขาก็จะบอกอยู่แล้วประมาณ อันนี้ประมาณสักห้าหกข้อได้ management ที่เราจะ ทำ เราต้องรู้คำนิยามก่อนว่า chronic kidney disease มันคืออะไรนะ มาจาก acute และ acute คือ อ่าน้อย